สวัสดีจ้า พาเด็กๆไปขี่นะคะ อาเตี้ย ไปไหนลูก วิ่งสิวิ่งวิ่งโอ้โห เฮ้ย ไปไหน น้องหมาเล่นนะครับ พาน้องหมาวิ่งเล่นนะทุกคนอู้ตายละนู่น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  สะพานชมนะฮะสระบุรี ชมป่าชมเขา ถนนหนทางไม่ใช่ เนื้อเราก็จะ มันดูคลองนะทุกคน หาเห็ดหาหอนนะฮะ นี่ก็จะเป็นป่านะคะริมทาน สวยๆบรรยากาศ นะฮะ พาดูรอบๆก่อนนี่นะคะ นี่ก็ต้องเตี้ย เตี้ยจ๋า เฮ้ย อย่าเข้าไป นี่ นะฮะ พาดูรอบๆเดี๋ยวจะพาดูข้างในห้องนะครับทุกคน นี่จะเป็น ห้องน้ำ นะคะ ดูก่อน อันนี้ก็ในส่วน ของที่จอดรถนะคะ อันนี้รีสอร์ท นะฮะ มาดูรอบๆ อันนี้คือรีสอร์ทบัวสวยตะวันใสนะคะ นี่ค่ะ สวยมากทุกคน นะฮะ เดี๋ยวจะพาดู ห้องนะคะ ดูรอบๆก่อนนะคะอุ้ยห้องไหน ทางเข้าไหนตืด นะคะ ห้อง เงานี่จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นราคา 1,800 นะคะ 1,800นะคะนี่ มีทีวีด้วย นะคะมีทีวีห้องน้ำส่วนตัว นะคะนี่ค่ะ ที่นอนก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะนี่จ้ะ ดูห้องน้ำนะคะ นี่ค่ะ ห้องน้ำนะคะทุกคน โอเคไหมคะวาซ่า นะ พาดูรอบๆอันนี้คือห้องราคา 1,800นะคะ พาดู สวยไหมสวยไหม ตอนเช้านะคะ ตอนเช้าของวันที่31เดือน5นะคะพฤษภาคม65นี่ค่ะ ก็จะมีบัวนะคะบัวสวย นะคะ ตะวันใสตะวันใส บรรยากาศรอบๆนะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้ นั่งฟังเสียงนกเสียงกรานะคะ ดูก่อน จิบะ จิบะเอ๋ย โนดโนด ดูสักก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินอีกเรื่อยนะคะทุกคน นี่ก็จักรยานค่ะ นี่ไอ้เมฆนะคะเมฆเมฆ เมฆลูกไปไหน ส่วนของอันนี้นะคะ ดูดูนี่ค่ะ วิววิวนะคะ ของวิว เฮ้อ จะเป็นบ่อนะครับ บรรยากาศเป็นตะวันใสค่ะทุกคนดูสิ บัวสวยตะวันใสนะฮะ นี่ค่ะ นะฮะ นี่ ท้องฟ้ายามเช้าๆนี่เป็นดอกหญ้านะฮะ นี่ค่ะ บัวสวย นี่เป็นเต็นท์นะคะราคา 1,500 มันธรรมดา 1,400ค่ะ อันนี้ก็นี่ค่ะ นะคะโอ้โหบรรยากาศยามเช้า อากาศยามเช้าสวยอยู่นะ ค่ะ นี่ค่ะ ดูค่ะ รอบๆนะคะ ริมเขานะคะ ตรงนี้ปกติก็จะมีน้ำนะคะเป็นหน้าฝน แต่นี้ฝน ไม่ตกก็จะแห้งเริ่มแห้งลงแล้วนะคะทุกคนแดดแค่วันสองวัน นะคะ นี่ก็ดูนะคะ นะคะ กล้องอาจจะวูบวาบหน่อยนะคะมือใหม่ค่ะก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ค่ะดูป่าดูเขาค่ะ ดูป่าดูเขาแล้วก็อย่าลืมดูเราด้วยนะคะไว้ซะ นะฮะนี่ค่ะ ดู ค่ะ ค่ะ เราก็จะพาดูเต็นท์นะคะ เต็นท์บ้าน เต็นท์แค่ค่ะเต็นท์แค่ลืมพูดผิดนะคะ มีราคา950มี2ท่านนอนได้2ท่านนะคะ ถ้ามา3คนก็คือคิดเพิ่มหัวละ100จ้า เพิ่มที่นอนก็คือ ชุดละ400 บาท นี่ค่ะ ห้องนอนก็มีราคาเริ่มต้นที่ 950 จนถึง 5,000 เลยทีเดียวค่ะท่านผู้ชมนะคะ นี่ค่ะ นะ บริเวณรอบๆ เสร็จ ในส่วนของรอบๆ ก็จะมีนี่ค่ะ สถานที่เด็กเล่น <laughs> สำรองไว้ให้เด็กเล่นนะ สำหรับลูกหลานที่มาด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีโต๊ะพูล เอ็ด เกิดขึ้นไป โอ้ พูดดังไม่ได้ค่ะ มือใหม่อายคน ค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ อุ๊ย อะไร นะฮะ ดูค่ะบรรยากาศ ท้องฟ้า วันนี้คือแดดจัดนะคะท่านผู้ชม แดดเวอร์ เวอร์ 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 ค่ะ นะคะ อันนี้ 1,800 3,500 ค่ะ สองหลัง 1,500 2,000 นะคะ แล้วตอนเย็นๆ มาก็จะมีที่นั่งเล่นนะ มีกองไฟด้วยนะคะ ให้นั่งผิงไฟนะฮะ คนดูก่อนนะคะ นี่ค่ะ ดอกไม้ค่ะ ดอกไม้ สวยมากนะ อะไร หนีค่ะ เขาจะมีคนมาถาม ตอบไม่ได้ค่ะ ไม่รู้เส้นทาง <laughs> ขออนุญาตหนีนะคะ <laughs> มีคนจะมาถามเส้นทาง ขออนุญาตหนีนะคะ ค่ะ <laughs> ระเบียงห้อยขานะคะ นั่งเล่นนะคะ โชว์นี่ค่ะ ตะวันใสค่ะ ตะวันขึ้นนะคะ ไม่ใส ตะวันโคตรแดดค่ะท่านผู้ชม มาก เขาจะมาถาม คือไม่รู้จักทางค่ะ ฉันอาจนะคะ นะฮะ เนี่ย โอ้ ตัดหญ้า เขาจะมาตัดหญ้านะครับท่านผู้ชม นะฮะ รอบ นะฮะ ไปแล้วนะคะทุกคนค่ะ ครบ 15 นาทีแล้วค่ะ พอดีว่าถ่ายคลิปแรกนะคะ ตามโหลดค่ะ ต้องถึง 15 นาทีค่ะ โอเคนะคะ บ๊ายบาย